ครับนี่ครับตื่นเช้ามาครับก่อนสตาร์ทเครื่องครับ นะไฟเครื่องจะขึ้นปกติทุกอย่างนะครับ พอสตาร์ทติดปุ๊บนะครับ นะมันจะมีไฟสีเขียวขึ้นสถานะปกตินะครับ จากนั้นเราก็ วิ่งได้เลยครับผม นะครับการที่ขึ้นไฟสีเขียวขึ้นหรือสีฟ้าขึ้นตรงนี้นะครับเป็นสถานะว่าขณะนี้เครื่องกำลังเย็นอยู่นะครับ นะแต่พอเราวิ่งไปสัก100 โลสมมุตินะครับ100 โลแล้วไฟสีแดงขึ้นมันจะบ่งบอกว่าขณะนี้นะครับ เครื่องร้อนนะครับเราต้องรีบจอดนะครับเพื่อจะทำการตรวจเช็คว่าระบบน้ำระบบพัดลมนะครับ ระบายความร้อนไม่ดีนะครับ การที่ไฟสีแดงขึ้นนะครับมันบ่งบอกถึงว่า1นะครับ หม้อน้ำรั่วนะครับ2สายพานปั๊มน้ำขาด 3พัดลมหม้อน้ำไม่ทำงานนะครับนี่คือสันนิษฐานได้เลยครับที่ไฟสีแดงขึ้นนะครับ ซึ่งรถ Honda รุ่นนี้นะครับ เกจความร้อนจะไม่มีนะครับรถรุ่นนี้ไม่มีเกจความร้อนนะครับ มันเป็นแค่ไฟเตือนนะครับ นะการที่เรามีความรู้ไว้นะครับบอกเลยว่า มันช่วยให้เราใช้รถได้ยาวนานขึ้นนะครับตอนนี้ไฟก็ดับไปเรียบร้อยแล้วครับ การที่ไฟดับคือหมายถึงว่าอุณหภูมิในห้องเครื่องนะครับอุณหภูมิในห้องเครื่องนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 45 องศาครับ 45 ถึง 50 องศานะครับแล้วไฟดวงนี้มันก็จะดับไป แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 95 องศาขึ้นมาเมื่อไหร่ครับไฟสีแดงจะขึ้นทันทีนะครับ ถ้า ห้องเครื่องความร้อนถึง 95 ขึ้นไปนะครับ เกจความร้อนหรือว่าไฟสีแดงจะโชว์ขึ้นทันทีนะครับ แต่ถ้าขึ้นถึง100นะครับ อาการนี่คือหนักน้ำจะดัน นะครับถึงกับฝาสูบโก่ง ได้เลยนะครับอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นขับรถต้องรู้สัญญาณไฟนี้นะครับถ้าเราไม่รู้สัญญาณไฟนี้นะครับ มีแต่พังกับพังนะครับ นะไม่รู้ว่าเอ้ยมันคืออะไรแต่เครื่องก็ยังติดได้อยู่ก็ยังวิ่งได้อยู่ก็ยังขับต่อไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้ให้กับ FC ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องรถสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับก็ เอารถมาตรวจเช็คที่ร้านจันเซอร์วิสได้นะครับร้านจันเซอร์วิสอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับตรงนี้คือ สามแยกเชียงรากใหญ่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับ นี่ไงครับนี่คือป้ายเชียงรากใหญ่นะครับสามแยกเชียงรากใหญ่นะครับ นี่คือสามแยกเชียงรากใหญ่นะครับจากนั้นก็ยูเทิร์นใต้สะพานสามแยกเชียงรากใหญ่นะครับ นะยูเทิร์นใต้สะพานสามแยกเชียงรากใหญ่ จากนั้นนะครับให้เราชิดซ้ายทันทีครับ ชิดซ้ายมาครับก็จะมาเจอนี่ครับ จะมาเจอร้านจันเซอร์วิสนะครับตอนนี้ร้านก็ยังปิดอยู่นะครับขณะนี้มันเป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับเป็นเวลา 7 โมงเช้าก็จะมีลูกค้ามารอซ่อมรถนะครับประมาณ 5-6 คันนะครับอันนี้คือ 7 โมงเช้าร้านยังไม่เปิดนะครับแต่ก็มีลูกค้ามารอ รอซ่อมเนาะนะครับ การที่เราทำดีซ่อมดีนะครับรับประกันหลังการขาย ดูแลหลังการขายนะครับ อยู่ไกลแค่ไหน FC ก็มานะครับ อยู่ไกลแค่ไหน FC ก็มานะครับ